สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับผมกับช่อง Bossza za ในรายการรถบ้านบอสนะครับวันนี้มาเสนอขายนี่ครับผมเจ้า รถกอล์ฟในร่างของบักกี้นะครับผมเครื่องยนต์สี่สูบ JB JL turbo เครื่อง mira นั่นเอง ใส่เทอร์โบเข้าไปด้วยเกียร์ธรรมดานะครับ โอเค ล้อแบบว่าบึกบึนหน่อยครับล้อขอบสิบสอง เอาน้ำมันรั่วว่ะ ล้อขอบสิบสอง ยางดอกบึกบึกประมาณนี้ อ่า มากับพวงมาลัยนาดี้พับได้ สตาร์ทอย่างนี้ เป็นตัวตัดไฟนะครับปึ๊บ เปิดสวิตช์ เกียร์ใส่ธรรมดาเลยนะครับ เกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับ พวงมาลัยเบานะครับนาดี้ลายเต็ม พับได้นะครับ ฝังกรอบ
ไฟถอย
เมื่อกี้อยู่ในหมู่บ้านนะเสียงดังไม่ได้ <laughs> ถอยหลังก็ปกติครับ นี่นะครับผมเป็นบักกี้ในร่างของรถกอล์ฟนะครับ เครื่องยนต์ mira สี่สูบเทอร์โบ JB JL ประมาณนี้ครับ ทรงเท่ครับ เท่บาดใจแน่นอน ไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ผมกับช่อง Bossza za ในรายการรถบ้านบอสนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ กับเกียร์ธรรมดานะครับ ห้า speed เหมือนเกียร์รถยนต์เลย ใส่เหมือนเกียร์รถยนต์เลยนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาด ไม่ได้ล้างให้เลย เบาะเคอร์กี้หนึ่งตัว จริงๆมันมีขาสองตัวนะ ตรงนี้ก็วางได้อีกตัวหนึ่งครับ แต่เบาะจะสูงกว่า หรือไม่ก็ต้องย้ายกล่องย้ายแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ เป็นรถกอล์ฟครับ พื้นที่ถ่ายทำน้อยหน่อยนะครับวันนี้ โอเค มีกระจก ด้านหลัง มุมกว้างนะครับ หลังคาด้วยกันร้อน เครื่องยนต์มันๆ นี่ครับ JB JL Turbo ฟิวฟิวเลย โอเค ยังไงก็